เขาติดต่อเข้ามาให้ทดสอบฝีเท้าใช่ไหมพี่หรือว่า
คือไป ไม่เขาไม่ได้ให้ไปทดสอบฝีเท้าคือทางสปอนเซอร์ส่ง
อ่า ครับส่งพี่ไปซ้อม
ใช่ไปซ้อมเพราะว่าตอนนั้นเล่นกับสโมสรที่สิงคโปร์ครับหน้าอกอ่ะหน้าอกมันมีสปอนเซอร์
ครับ อ่าอ่า
ครับ
ที่มันเป็น partner กับเชลซี
อ่
อ่า
เราก็เลยต้องไป
า
ครับ
เขาส่งไป2คนส่งซูเปอร์สตาร์สิงคโปร์ไปนะอินดาชาดันแล้วก็ไปกับผมใช่แต่ก่อนไปนะฮะไปซ้อม20กว่าวัน
อ่าครับ
อืม
ไปซ้อมเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรเงี้ยที่สปอนเซอร์ทีเนี้ยมันได้ไปซ้อมเพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบเหมือนเป็นแขก VIP เลยนะ
ครับ
ไปซ้อมกับทีมสำรองของเชลซี ก็คือสนามมันใหญ่มากเลย
อืม
อืม
ซีกหนึ่งก็เป็นของทีมแบบสำรองซ้อม
ครับ
สำรองนี่คือบางเกมนักเตะเนี่ยก็ขึ้นมาเล่นแล้วนักเตะที่เป็นตัวหลักก็ลงมาเล่นทีมสำรอง
ครับ อืม
ก็ได้ปะมือพวกโจโคเนี่ยพวกนี้เนี่ยเดียเมนดับเนี่ยบางเกมเขาไม่ได้เล่นไงเกมกลางสัปดาห์เขาไม่ได้เล่น
อืม
อืม
เขามีไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยใช่
แชมเปี้ยนลีก
มันก็ใช่
จังหวะ จังหวะดวลกับคนไหนยากสุดครับพี่เบิร์ดตอนซ้อมเราอยากรู้
โอ้โห ยากทุกคน ยากทุกคน
<laughs> ทุกคนเลย
ยากทุกคนเลยคือมันเก่งระดับโลกมันเก่งมากเลย
เออ
คือหนึ่งหนึ่งนี่หัวใจแทบแบบแทบกั้นหายใจเลี้ยงหลบอ่ะเพราะมันเร็วมากเลยคือมันไม่ให้กินตัวเลยนะ
คำว่าเก่งระดับโลกนี่จริงเลย
เออ
หนึ่งหนึ่งก็แบบชนปะทะสกัดสไลด์อะไรเงี้ย ท้ายสุดคือสไลด์แล้วสไลด์แม่น
อืม แล้วเขาเข้ากันหนักไหมตอนซ้อม
เข้ากันหนักเลยเดียเมนดับเนี่ยกระเด็นเลยโดนมาร์เซลเดอซายี่เข้าไปเนี่ย
โอ้โห
คือเปิดขาคู่มาเลยก็ต้องกระโดดหลบเอาเองอย่างเงี้ย
โอ้โห
ใช่
อ่า
โอ้โห
คือเล่นกันรุนแรงมากสองมัน
ครับ
คือฟุตบอลมันเร็วมันเข้มข้นมากคิดเร็วทำเร็วเคลื่อนที่เร็ว
ครับ
support เร็วขยับเร็ว
อืม
ยิงเร็วอะไรเงี้ยโอ้โหแบบ เคสโปไปดูเคสโปซ้อมนี่คือแบบเปิดคอร์สให้ยิงเนี่ย
เป็นไง
7-8 ลูกเนี่ยเข้ากรอบประมาณ9
โอ้โห
เข้าประมาณ4ครึ่งๆเลย
ครับ
ยิงออกไปสักลูกนึงเลยนะที่เหลือคือมันเข้ากรอบหมดเลยคือมันเอาบอลลงไม่ว่าจะเป็นจังหวะเดียวจับ2จังหวะหรือ
โอ้โห อืม
turning การยิงอะไรเงี้ย
อืม
คือแล้วยิงเป็นบอลนะชุดเนี้ย เลี้ยงตัดยิงหนึ่งลูกมารับบอลยิงครับ turn เปิดมาหม่งยิงหรือสะบัดกับตัวยิงเนี้ย
อืม
คือเราเห็นเขาโอ้โหเห็นแล้วมันตาค้างมันทำให้เห็นโอ้โหแม่ง เราไม่แปลกใจว่าถ้าตัวมันแพงมากอะไรเงี้ย
อืม
เป็นล้านๆเพราะว่าโอ้โหมันซื้อมาเพื่อผลการแข่งขันหรือว่า
อืม อืม
แล้วก็ได้ไปดูเกมเชลซีเล่นกับโบตันขึ้นนำ
ครับ
ลาเนียรี่เปลี่ยนเคสโปลงไปคือตั้งใจจะเก็บเคสโปไว้เล่นเกมกลางสัปดาห์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
ครับ
ครับ
พอโดนนำเปลี่ยนเคสโปลงมาไม่ถึง7นาทีเคสโปตวัดยิงปุ้ง 1-1 คือมันลงมาปุ๊บคือมันยิงเลย
อืม ครับ
อืม
คือมันชัดเจนมากชัดเจนมาก